วันนี้พามาเที่ยวเยาวราชเด้อท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวเยาวราชกับเขยภูไท คนก็ยังเดินได้เยอะมากๆท่านผู้ชม เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าจะเดินไปก่อนเนาะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งเนาะ ฝั่งทางคลองถมท่านผู้ชมเยาวราชฝั่งทางคลองถม อุ้ย โอ้ซอยนี่ซอยยังเนาะท่านผู้ชมเคยไทยก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ อันนี้ฝรั่งเนาะ คนไทยจะบ่ค่อยเว้าบ่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อให้ภาพบรรยากาศบรรยายไปด้วยเนาะ เที่ยวเยาวราชเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนก็จะเดินกันเยอะมากๆเดินเป็นสายเป็นสายเป็นกลุ่มเป็นก้อนทั่วไปทั่วมันเด้อท่านผู้ชม
สองที่จ้า
โอ้อยู่เยาวราชเนี่ยก็รถเมล์สาย40ผ่านเด้อท่านผู้ชม อันนี้ร้านยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขนม เบื้องไทย โอ้ขนมเบื้องไทยเยาวราช อันนี้จะเป็นรถเมล์สาย 40 ก็ผ่านเด้อท่านผู้ชม น่าจะมาทางเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ เลาะชมเยาวราชไปด้วยกันฝรั่งต่างชาติน่ารักมากๆ <laughs> โอ้โหตรงนี้รถติดเด้อท่านผู้ชมเลย นะ โอ้มาดูปลาหมึกใหญ่ กุ้งใหญ่ท่านผู้ชม พูดว่าไม่ว่าวหนึ่งว่าวพิษ กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ ปูใหญ่
ของที่ไหมคะหมาทะเลไหมคะ ซีฟู้ดนะไหมครับ
ร้านนี้โหคนเยอะมากๆนั่งกินท่านผู้ชม พระเจ้าขายยัง รังนกเจ้าเก่า ฝรั่งต่างชาติกำลังเดินมาเด้อท่านผู้ชมเลยพระเจ้าก็เที่ยวเยาวราช เดินเที่ยวเยาวราชเด้อท่านผู้ชม โอ้ เจ้าเล็กซีฟู้ดเนาะ โอ้เป็นอาหารซีฟู้ด ดูเขาเจ้านั่งกินเนี่ยเป็น อาหารซีฟู้ดเนาะ โอ้โห เจ้าเล็กซีฟู้ดเนาะโอ้โหอาหารการกิน ไปเดินไปเลย เที่ยวเยาวราชนานแล้วท่านผู้ชม ไม่ได้มาเที่ยวเยาวราชซอยนี่ก็โห โอ้ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว เนาะ เตี๋ยวคิด ซีฟู้ด โอ้เตี๋ยวคิดซีฟู้ดนี่เนาะ ร้านนี้ โอ้ คนเยอะมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นขาออกไปทาง โอ้ยพระเจ้าเดินข้ามทางมาลาย ขาออกไปทางสาทรเด้อท่านผู้ชมเดินฝั่งทางนี้เนาะ เดินไปทางสาทร ก็จะมีคนสวยมาถ่ายรูปกันท่านผู้ชม โอ้โหฟอร์เซ่สปอร์ต
ต่อละจ้าชิมได้นะคะ
ครับเอาขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
ต่อละไหมคะ
เขาให้ซีมเนาะ น่าจะหอมหอมมากๆท่านผู้ชม ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านดื่มนะ นั่งซิลๆ ฝั่งทางนี้จะเป็นแยกไฟแดงท่านผู้ชม มุ่งหน้าไปทางสาทรท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเห็นป้ายโฆษณาเยาวราช สวยงามมากๆเห็นบ่ท่านผู้ชม เคยบอกเลยว่าสวยงามจริงๆป้ายโฆษณาเยาวราช เคยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เคยไทยขอจบคลิปแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ